สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับน้ำมันพืชเนาะเพราะมีคำถามเข้ามานะครับว่าน้ำมันพืชที่เรารับซื้อมาเนี่ยเอาไปทำอะไรนะครับแล้วก็จะมาตอบคำถามนะครับว่าเขาได้เอาไปขายเพื่อไปทอดซ้ำจริงหรือไม่นะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าน้ำมันพืชเวลาที่เราซื้อมาเนี่ยอันนี้เราอะไม่ได้เอาไปทอดซ้ำแล้วก็ไม่ได้ไปขายเป็นมือสองนะเพราะน้ำมันพวกนี้มันไปขายมือสองทอดซ้ำกินไม่ได้อันตรายมากแต่ทีนี้ครับพวกนี้เนี่ยเราซื้อเข้ามาเนี่ยแล้วเราก็ส่งเข้าสู่โรงกลั่นครับเพื่อไปผลิตเป็นพวกน้ำมันไบโอดีเซลหรือน้ำมันไบโอเจ็ตครับทีนี้ถ้ามันจะขายได้เนี่ยต้องทำอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าทำยังไงถึงจะขายได้และสิ่งอะไรที่ไม่ควรทำเกี่ยวกับน้ำมันพืชนะครับอย่างแรกครับสิ่งที่เราควรทำกับพวกน้ำมันพืชต่างๆนะครับก็คือเราควรที่จะทำให้เขาเนี่ยมีการรอให้อุณหภูมิเนี่ยมันลดลงก่อนเพราะถ้าเกิดว่าเราเก็บน้ำมันพืชตอนร้อนๆเนี่ยผมบอกเลยโคตรอันตรายกระบวนการต่อมาครับสิ่งที่เราควรทำเนี่ยเราควรที่จะทำการนะครับแยกกากแยกตะกอนออกให้เรียบร้อยนะครับปกติเราก็จะใช้เป็นผ้าขาวบางก็ได้หรือใช้เป็นพวกตะแกรงธรรมดาก็ได้นะครับในการแยกพวกตะกอนเศษอาหารต่างๆเนาะต่อมาเราก็ทำการกรอกใส่ปี๊บมาให้เต็มปี๊บครับหรือจะกรอกใส่ขวดมาก็ได้แล้วก็ปิดภาชนะให้มิดชิดครับทีนี้อะไรบ้างที่เราไม่ควรทำเกี่ยวกับการขายน้ำมันพืชนะครับนั่นก็คือ 1อย่าผสมน้ำครับเพราะเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่น้ำมันพืชผสมน้ำเนี่ยมันจะทำให้ไม่สามารถขายได้เพราะน้ำกับน้ำมันพืชนะครับยังไงเวลาขายมันผสมรวมกันเนี่ยมันจะแยก layer เลยนะครับระหว่างน้ำเปล่ากับน้ำมันพืชเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้จะต่างกันค่อนข้างเยอะมากเลยอันที่2นะครับที่น่ากลัวมากคืออย่าผสมสิ่งเจือปนนะครับเช่นใส่น้ำมันไฮดรอลิกหรือใส่น้ำมันเครื่องลงไปนะครับเพราะการใส่น้ำมันไฮดรอลิกกับน้ำมันเครื่องลงไปในน้ำมันพืชนะผมบอกเลยเสียของเสียราคามากๆนะครับเพราะน้ำมันพืชปกติเนี่ยราคาเนี่ยค่อนข้างดีนะครับเพราะฉะนั้นทำตามผมรับรองคุณขายน้ำมันพืชได้แน่นอนครับ